สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ จันทร์ที่ 1 กันยายนนะครับขึ้นเดือนใหม่พร้อมกับความสุขของลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงเมื่อคืนนี้ได้ 3 แต้มใหญ่มากๆเลยเฉือนชนะอาร์เซนอล1-0นะครับเหมือนชนะสงครามเลยเมื่อวานเนี่ยนะเป็นเกมที่แบบสู้กันสูสีสุดๆนะครับ มันน่าจะจบ 0-0 อยู่ละ จนกระทั่งมาได้สุดยอดฟรีคิกของโดมินิกซูบอสไลนะครับ ลูกยิงของดอมเนี่ยตัดสินเกมได้แบบสุดๆจริงๆมายิงได้จะจบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับพอยิงเข้าไปเดี๋ยวเรียบร้อยเลยนะครับลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล1-0นะ เกมนี้ดอมซูบอสไลได้รับความไว้วางใจให้เล่นแบ็คขวาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฟอร์มดีครับนัดที่แล้วเนี่ยนะเล่นดีก็เล่นต่อเนื่องนะครับคอนเนอร์บรัดลีย์เป็นสำรองไปอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์กลับมาลงตัวจริงนะครับส่วนแนวรุกเหมือนเดิมครับฟลอเรนเวียสเป็น playmaker นะครับ โมกักโปแล้วก็อูโกเอคิติเก้เป็น3แนวรุก ส่วนทางอาร์เซนอลครับ แบ็กซ้ายใช้ริคาโดกาลาฟิโอรีนะครับแดนกลางมีมิเคลเมริโน่นะครับเมริโน่ลงแทนมาตินโอเดกาดซึ่งมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองนะส่วนข้างหน้าใช้โนนี่มาดูเอเก้นะครับเล่นทาง ฝั่งขวาแทนบูคายุซาก้านะครับแล้วก็ มีกาเบรียลมาติเนลลี่มีวิกเตอร์โยเคเรสนะ เอเบริชิเอเซ่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ เกมเปิดขึ้นมาแบบค่อนข้างจะอึดอัดนะครับลิเวอร์พูลพยายามครองบอลเก็บบอลนะครับ แค่ 5 นาทีเนี่ยอาร์เซนอลเสียวิลเลียมซาลิบานะครับ เซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสนะ โชคร้ายจริงเจ็บนะครับ โดนอูโกเอคิติเก้เหมือนเหยียบเท้าหน่อยหนึ่งแต่แบบเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วซาลิบาเนี่ยเจ็บแบบเล่นต่อไม่ไหวเลยนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกนะคริสเตียนมอสเกวราลงมาแทนนะครับก็ถือว่าเสียหายแต่ว่ามอสเกวราที่ลงมาเนี่ย เล่นดี <laughs> มอสเกวราเล่นสบายเลยนะครับคือไม่ได้เสียศูนย์นะครับนะทดแทนกันได้นะครับอาร์เซนอลปีนี้ตัวเก่งๆเยอะนะครับ นาทีที่ 13 เป็นโอกาสของลิเวอร์พูล โคดี้กักโปนะครับลากไปยิงเฉียดเสาแบบใกล้เคียงนะครับได้ลุ้นอยู่ ลิเวอร์พูลนัดนี้เกมรับเหนียวแน่นนะครับ แบ็กซ้ายขวาไม่หลุดนะครับแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสเนี่ยสู้กับโนนี่มาดูเก้อย่างสนุกเลย แล้วเคอร์เคสประกบดีนะครับ ไม่หลุดเลยนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยมาดูเก้ไม่หลุดเลยทั้งที่พยายามท้าทายนะครับ มีการสู้กันแบบตัวต่อตัวนะครับท้าดวลกันหลายครั้งแต่ว่า เคอร์เคสดักได้หมดเลยนะครับนะส่วนทางขวาดอมซูบอสไลน์นะครับสู้กับกาเบรียลมาติเนลลี่ ดอมเนี่ยเรารู้กันว่าเขาไม่ใช่แบ็คขวาธรรมชาติ นะเป็นมิดฟิลด์แต่ว่าโดนจับเล่นแบ็คขวาดอมเล่นได้สบายสบายบรือเลย <laughs> อย่างเนียนเลยนะครับเนียนมาตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะครับเมื่อคืนก็ไม่ได้มีอะไรแบบเสียหายเลยนะครับ เล่นได้แล้วเขาเล่นอย่างมั่นใจดอมเล่นได้เพราะว่ามันฟิตไงใช่ไหมมันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับแล้วลูกตื้อนี่แบบโอ้โห ต้องยกให้เลยนะครับตื้อหน้าดูนะแล้วจังหวะเข้าปะทะแย่งบอลเนี่ยนะเป็นธรรมชาตินะครับนะดอมนี่คือแบบ ถือว่าดีเหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายดอมกับเคอร์เคส สองคู่หูจากฮังการีนะครับฟอร์มยอดเยี่ยมเมื่อคืนนี้นะครับ อาร์เซนอลก็พยายามนะครับครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลจริงๆแล้วก็ได้ลุ้นหลายครั้งนะครับ นาที 22 นะครับจากลูกเตะมุมเนี่ยลิเวอร์พูลสกัดออกมาโนนี่มาดูเอเก้ยิงสวนเข้ากรอบนะครับแต่อาลีซงยังปัดเอาไว้ได้นะครับ เกมมีการเบรกกันบ่อยนะครับตัดฟาวล์กันบ่อยอ่ะ เพราะนั้นมันไม่ต่อเนื่องเกมไม่ไหลนะครับ อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมเพียบเลย เตะมุมหลายครั้งนะครับแฟนหงก็ใจหายใจคว่ำเฮ้ยเตะมุมอีกแล้วเหรอ <laughs> แต่ว่า เด็คแลนไรซ์เปิดไม่ดีนะครับเมื่อวานเนี่ยไรซ์เตะมุมแบบ ขาดขาดเกินเกินนะครับนะทำอะไรไม่ได้นะครับถือว่าเสียของอยู่นะ ช่วงปลายครึ่งแรกอาร์เซนอลพยายามบุกหนักแต่ว่าบอลไปไม่ถึงวิกเตอร์โยเคเรส เมื่อคืนนี้โยเคเรสบทบาทน้อยมากๆเลยนะครับ ไม่ได้เข้าฮอสเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวจ่ายบอลหนานะครึ่งแรก 0-0 ครึ่งหลังก็ลงมาสูสีเหมือนเดิมนะครับนะลิเวอร์พูลครองบอลไปเรื่อยนะครับนะครองบอลไปเรื่อยเล่นช้าๆนะครับ ดึงให้อาร์เซนอลหันมาช้าตามซึ่งตัวนี้เป็นแท็กติกที่แบบโอเคอาจจะดูไม่สนุกนะครับแต่ว่ามันมีความแน่นอนสูงนะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่างทีมของสล็อตกับทีมของเยอร์เกนคล็อปนะคล็อปจะเป็นบอลบูนะครับ heavy metal football อะไรเงี้ยเล่นเร็วนะครับ ไล่ press ตลอดแต่ว่าสล็อตนั้นต้องการให้แบบเล่นให้บางทีแบบ ดึงจังหวะให้ช้าลงนะครับ เน้นการคุมเกมเป็นหลักนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเป็นแท็กติกที่ มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลเมื่อคืนนะครับเพราะว่าถ้าไปแลกตอนแรกเนี่ยเล่นเกมเร็วแลกกันเนี่ยเหมือนตีปิงปองเนี่ยนะ ลิเวอร์พูลก็เสียวเพราะอาร์เซนอลเป็นทีมที่สวนน่ากลัวนะครับจังหวะ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกอาร์เซนอลดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลต้องเก็บบอลไว้ เล่นด้วยความอดทนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วได้ผลนะ นาที 60 หงยิงเข้าไปลูกหนึ่งนะครับจากจังหวะชุลมุนในเขตโทษเนี่ยฟลอเรนเวียสวอลเล่ติดเซฟประตูดาบิดรายานะครับ แล้วอาร์เซนอลสกัดไม่พ้นนะสุดท้ายบอลไหลเข้าประตูนะครับ แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าล้ำหน้าโคดี้กักโปไปก่อนนะ ลิเวอร์พูลหลังจากผ่าน1ชั่วโมงไปแล้วนะครับต้องเปลี่ยนตัว ส่งเคอร์ติสโจนส์ลงมาแทนอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับ แม็กก้าเนี่ยเห็นชัดเลยว่า ความฟิตเนี่ยเขามีแค่เนี้ย เล่นได้ประมาณ60นาทีนะครับก็ต้อง ส่งโจนส์ลงไปผลัดกันเล่นต่อนะ นาที65นะครับกักโปยิงลูกถนัดนะครับเลี้ยงตัดจากซ้ายเข้ามากดเรียดแต่ยิงตรงตัวดาบิดรายานะ ลิเวอร์พูลเริ่มจะคุมเกมได้นะครับเริ่มจะบุกกดดันใส่อาร์เซนอลนะครับ ปืนใหญ่ต้องส่งมาร์ตินเอเดการ์ดกับเอเบริชิเอเซ่ลงมาแก้เกมนะครับลงมาแทนมาร์ติเนลลี่กับมิเคลเมริโนมาร์ติเนลลี่เมื่อวานก็เล่นไม่ออกนะครับหนีดอมซูบอสไลไม่ออกเลยนะ เอเซ่ลงมาก็ไปเล่นทางซ้ายตำแหน่งถนัดนะครับสู้กับซูบอสไลนะครับ15 นาทีสุดท้ายลิเวอร์พูลส่งเฟเดริโกเคียซ่าลงแทนอูโกไอคิติเก้นะครับโจโกเมสก็ลงมาแทนอีบูโคนาเต้อีบูเจ็บนะครับต้องหิ้วปีกประคองกันออกจากสนามนะ พี่โจลงมาแทน แต่โกเมสลงมาก็เล่นดีนะครับนะ เก๋าอยู่แล้วไงแล้วมีความมั่นใจนะครับร่างกายดูดีเลยนะ เกมเนี่ย ดูแล้วมันค่อนข้างอึดอัด เพราะว่าไม่มีทีมไหนผิดพลาด แล้วก็ไม่มีทีมไหนที่แบบ กล้าเล่นเสี่ยงอ่ะใช่ไหมก็เล่นไปตามเกมเลยประมาณนี้รัดกุมนะครับ แต่ มันมามีจุดเปลี่ยนจากฟรีคิก นาที 83 นะครับฟรีคิกนอกเขตโทษค่อนข้างจะไกลอยู่ประมาณสัก32 หลานะครับ โดมินิกโซบอสไลรับหน้าที่สังหารนะ แล้วดอมเนี่ยมันยิงปังบอลข้ามกำแพงนะครับแล้วไซโค้งหนีมือประตูดาบิดรายาพุ่งสุดตัวแล้วนะครับแต่ปัดไม่ถึงนะ บอลมันชิ่งเสาเข้าไปเลย เป็นลูกยิงที่สุดๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โดมินิกโซบอสไลจะอยู่ในความทรงจำของเดอะค็อป ไปตลอดกาลจากฟรีคิกลูกนี้ <laughs> จริงคือไม่จำเป็นต้องยิงเยอะแต่มันยิงลูกใหญ่ไง ยิงลูกใหญ่ยิงลูกสำคัญอะไรเงี้ยนะ แล้วยิงช่วงแบบเป็นไคลแม็กซ์นะเหลือ7 นาทีเงี้ยยิงปังเข้าไปทีมชนะเลยอ่ะนะ มันเป็นซะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับนักเตะ ทุกคนเนี่ยเขาจะมี moment ของตัวเองนะครับแล้ว moment ของดอมมาถึงแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ยิงประตูชัยจากฟรีคิก32 หลาเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะ ยิงแบบสุดยอดด้วยนะครับ โอ้โหยอดเยี่ยมเลย 1-0 ครับลิเวอร์พูล นาที 89 ลิเวอร์พูลถอยลงไปตั้งรับทั้งทีมนะครับแล้วฟลอเรนเวียสเจ็บ โดนเปลี่ยนตัวออกครับเดินกระเพกออกมานะ ต้องส่งเอนโดลงไปแทนนะครับขณะที่อาร์เซนอลเปลี่ยนตัวนะครับมาดูเอเก้เล่นไม่ออกนะครับเปลี่ยนออกมาส่งแม็กซ์ดาวแมนลงไปลากเลื้อยนะครับแต่ดาวแมนลงไปเจอมิลอสเคอร์เคสก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับไม่ผ่านเคอร์เคสนะเหนียวหนึบจริงนะครับนะ ช่วงทดเวลาทด7 นาที นะลิเวอร์พูลลงมาตั้งรับกันหมดนะครับ อาร์เซนอลพยายามโหมหนักแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับโจโกเมสสกัดได้ดีเลยนะครับนะพี่โจเขากลับมาแล้วนะครับ <laughs> <laughs> นะลิเวอร์พูลเหนียวแน่นจริงๆเฉือนชนะอาร์เซนอล1-0นะอาร์เซนอลพยายามที่สุดแล้วนะครับแต่ สร้างโอกาสยิงแบบเจ๋งๆไม่ได้นะครับ เอเซ่ลงมานี่ก็พยายามก็สร้างปัญหาดอมเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ยิงจะๆนะลิเวอร์พูลปิดเกมได้นะครับคว้า3แต้มสำคัญนะครับลิเวอร์พูลชนะ3นัดรวดแซงขึ้นจ่าฝูงนะครับเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดใน3นัดแรกนะครับ โอเค อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีประเด็นเรื่องอาการบาดเจ็บของโคนาเต้กับเวียสครับ หลังเกมอาร์เนอร์สล็อตออกมาอัปเดตอาการเจ็บของ2คนนี้นะครับก็บอกว่าไม่ซีเรียสนะ น่าจะเป็นตะคริวทั้งคู่นะครับ อีบูเนี่ย นะ สล็อตบอกเห็นแล้วเนี่ยเฮ้ยตะคริวนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเพราะผมต้องสแกนอีกทีหนึ่งนะครับสล็อตบอกอย่างเจเรมี่ฟริมปงเนี่ยนะไอ้เกมเจอบอลหมัดก็นึกว่าตะคริวขึ้นแต่ตอนนี้พักมา 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับยังกลับมาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องเช็คละเอียดนะครับสำหรับโคนาเต้เนี่ยนะส่วนเวียส สล็อตบอกไม่เจ็บหรอกนะครับ ไม่เจ็บแค่โดนพรีเมียร์ลีกรับน้องนะครับ <laughs> ก็คือเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเวียสต้องเจอในเกมระดับพรีเมียร์ลีกซึ่งแบบมันเป็นเกมหนักอะนะครับ นักเตะต้องแบบไปถึงขีดสุดของตัวเองจริงนะครับเนี่ยเวียสรวมทั้งเอคิติเก้ด้วยต้องเรียนรู้ที่จะเจอเกมหนักแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น สล็อตบอกเวียสก็ตะคริวขึ้นเหมือนกันนะครับไม่น่าจะซีเรียสอะไรนะโอเคแต่มันก็ต้องเช็คละเอียดเหมือนกันนะครับโอเค ในส่วนของดอมซูบอสไลน์นะครับ สล็อตชื่นชมบอก ซูบอสไลน์เนี่ยเป็นนักเตะในแบบที่ผู้เล่นลิเวอร์พูล สมควรจะเป็นนะครับนะ สล็อตบอกถ้าคุณใส่ เสื้อแดงของลิเวอร์พูลเนี่ยคุณก็ต้องทุ่มเทสุดชีวิต นะทุ่มเทเกินร้อย ไม่ว่าจะลงเล่นตำแหน่งอะไรนะครับ อย่างดอมซูบอสไลน์เนี่ยเวลาเป็นมิดฟิลด์เนี่ยก็เป็นคนแรกที่ถอยลงมาตั้งรับ เป็นคนแรกที่ไล่ press นะครับ วันนี้ซูบอสไลน์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลยทั้งที่ อาจจะเล่นแบ็คขวามาแค่ 2-3 ครั้งในชีวิตนะครับแต่เขาปรับตัวได้นะครับแล้วด้วยความเป็นนักสู้เนี่ยเอาตัวรอดสบายเลยนะ ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล 1-0 นะครับส่วนคู่อื่นเมื่อคืนนี้ ไบรตันเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 นะครับซิตี้มีโรดรี้เป็นตัวจริงนะครับแต่ แพ้นะครับนะทั้งที่ขึ้นนำก่อนนะเออร์ลิงฮาลันด์ยิงนำนะครับนาที 34 ครึ่งแรกซิตี้นำ 1-0 แต่ครึ่งหลังไบรตันกลับมาได้นะครับ นาที 67 ไบรตันเจ้าบ้านนี้ได้จุดโทษ จากลูกที่มาทิอุสนูเนสของซิตี้โดนจับแฮนด์บอลนะครับ ยกมือขึ้นบล็อกลูกยิงของลุยส์ดังคือดังอัดเข้ามานะครับแล้วด้วยความจวนตัวนูเนสมันยกมือขึ้นกันหน้าอะไรเงี้ยเสียแฮนด์บอลเลยนะครับเสียจุดโทษเจมส์มิลเนอร์สังหารเข้าไปนะครับตีเสมอเป็น 1-1 ยิงเสร็จลงไปนั่งทำท่าเล่นเกมนะครับนะ อุทิศประตูให้กับเพื่อนเก่านะครับดิโอโก้โชต้านะดีใจท่าโชต้านะครับท่าเล่นเกมนะ นาที 89 ไบรตันได้ประตูชัยนะครับจากไบรอันกรูด้านะครับ หลังซิตี้ดันขึ้นไปสูง แล้วโดนกรูด้าเนี่ยลากเลื้อยเข้าไปยิงนะครับหลบประตูแล้วยิงแบบเหนือๆเลยนะครับ จบเลยนะครับซิตี้มาเสียประตูนาที 89 เนี่ย ไบรตันแซงชนะ 2-1 นะครับ แมนซิตี้เล่นไป 3 นัดแพ้ซะ 2 นะครับ อันนี้คือแบบ เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับนะ เป็นไปได้ยังไงแต่เป็นไปแล้วนะครับซิตี้คงต้องปรับกันเยอะพอสมควรนะครับ ตัวใหม่ยังเล่นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เจิดจ้านะ อยู่ในช่วงปรับตัวกันอยู่นะครับคงต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะแต่ถ้าใช้นานเกินไปในทีมอื่นเขาจะหนีไปไกลสิใช่ไหมต้องรีบครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ คาบ้านนะครับโดนเวสต์แฮมบุกมาถล่มถึง 3-0 นะครับ อันนี้ก็เหลือเชื่อเพราะว่า 6 นาทีสุดท้ายเนี่ยเวสต์แฮมรัว 3 ประตูรวดเลย นะตอนแรก 0-0 อยู่นะครับแต่เหลือ 6 นาทีเนี่ยปรากฏเวสต์แฮมยิง 3 ประตู ได้จากจารอดโบเว่นนะครับลูคัสปาเกต้ายิงจุดโทษเป็นลูก 2 ลูก 3 เป็นคัลลัมวิลสันนะครับเวสต์แฮมเก็บ 3 คะแนนแรกนะครับลดความกดดันให้กุนซือแกรมพอตเตอร์นะครับ แอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้เล่นในวิลล่าพาร์คก็โดนคริสตัลพาเลสบุกมาถล่ม 3-0 เหมือนกันนะครับ พาเลสคมกว่านะครับแล้วแข็งแกร่งนะ วิลล่าไม่มีประตูเอมี่มาร์ติเนสด้วยนะครับ เอมี่เหมือนกับอยากย้ายทีมแหละนะครับ วันนี้อาจจะไปอยู่กับแมนยูนะครับเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยนะ พาเลสได้ 3 ประตูจากจุดโทษของชองฟิลิปมาเตต้านะครับแล้วก็ลูกยิงของมาร์คเกอีรวมทั้ง ลูกโหม่งของอิสมาอิลาซานะครับเกอีเล่นส่งท้ายกับพาเลสครับในฐานะกัปตันทีมเนี่ย สู้ด้วยสปิริตนะครับนะ เขาเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับจริงๆแล้วแบบ ก็ตามข่าวนะว่าวันนี้เกอีน่าจะย้ายไปลิเวอร์พูลนะครับแต่เมื่อวานยังเล่นให้พาเลสอยู่เลยนะครับนะสุดยอดจริงๆนะครับบางคนก็คือไม่เล่นแล้วนะครับกลัวเจ็บเลยประมาณนี้แต่ ไม่ใช่คนอย่างมาร์เกอีนะครับ วันนี้ครับวันสุดท้ายของตลาดนักเตะเนี่ยแหล่งข่าวบอกว่า มาร์เกอีจะย้ายไปลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่นอนนะครับ แหล่งข่าวบอกว่าตกลงกันได้แล้วด้วยนะครับ ความจริงโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือพาเลสเนี่ยเขาไม่อยากปล่อยมาร์เกอีนะครับ เพราะว่าหาตัวแทนไม่ทันนะครับ ระดับมาร์เกอีเนี่ยใครจะมาแทนมันก็หายากอยู่แล้วนะครับยิ่งมาย้ายวันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมันจะไปทันได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะแต่ว่าประธานสโมสรสตีฟแพริชเนี่ย เขาก็ไม่อยากเสียเกอีแบบฟรีๆไง ถ้าปล่อยหมดสัญญาก็เสียฟรีนะครับเพราะฉะนั้นก็ จำเป็นต้อง ปล่อยไปลิเวอร์พูลแหละนะครับ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซัก ย้ายวันนี้นะครับ นะสิ้นสุดการรอคอยสักทีคือตามข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่านิวคาสเซิลตกลง ขายอิซักให้ลิเวอร์พูลนะครับ125 ล้านปอนด์ มีออปชั่นเพิ่มเป็น130 ล้านนะครับจะเป็นสถิติซื้อขายนักเตะแพงที่สุดในอังกฤษนะครับ อิซักจะตรวจร่างกายกับหงส์วันนี้แล้วก็จะเซ็นสัญญา6 ปีนะครับอันนี้คือข่าวล่าสุดนะครับ Here we go ไปละ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับกุนซือไม่ใช่กุนซือกูรูตลาดนักเตะนะครับ Here we go อิซักไปหงส์แน่ <laughs> ไม่น่าจะพลาดหรอกนะครับ นิวคาสเซิลนั้นตัดใจนะครับยอม ขายอีซักหลังจากได้กองหน้าใหม่คือนิกโวเตอร์มาเดอร์นะครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันมาจากสตุตการ์ดนะครับได้หน้าใหม่มาแล้วนะครับก็โอเค ยอมปล่อยอีซักนะครับ นิวคาสเซิลตอนแรกเนี่ยบอกว่าโอเคถ้าหงเสนอมาสัก130 ล้านเนี่ยก็จะขายนะครับสุดท้ายตกลงกันที่125 ล้านแล้วก็มีออปชั่นเพิ่มอีก5 ล้านนะครับอีซักจะเปิดตัวกับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะ น่าจะจบเร็วด้วยนะครับเพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยถ้าได้ตังมานะครับถ้าได้ค่าตัวมาอะไรประมาณนี้ตกลงกันแน่ๆเนี่ย เขาก็อาจจะพยายามไปหาซื้อกองหน้าเพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะครับ นะ พยายามจะซื้อยอนวิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ดมา หูหลายสัปดาห์แล้วนะยังไม่ได้แต่วันนี้ ลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับคือนิวคาสเซิลกองหน้าน้อยนะต้องการยอนวิซ่ามาช่วยเสริมอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้ปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากลิเวอร์พูลจะได้อีซักกับมาร์คเกอีแล้วนะครับแมนยูก็ น่าจะได้เอมี่มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่านะครับส่วนอาร์เซนอลจะได้กองหลังเพิ่มนะครับเปียโรอินคาปิเย่จากเลเวอร์คูเซ่นอันนี้มาแน่นะครับตรวจร่างกายไปแล้วนะครับ รอลุ้นกันคืนนี้นะครับ แบดมินตันชิงแชมป์โลกชายเดี่ยวนัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนนี้นะครับเสียดายนะ วิวกุลวุฒิวิทิตสารนะครับแชมป์เก่าแล้วก็มือ3ของโลกเนี่ย เข้าชิงกับฉียู่ฉีนะครับมือหนึ่งโลกจากจีนคู่ปรับเก่าเลยนะครับนะเจอกันมา8ครั้งวิวชนะ3แพ้5นะครับ เมื่อคืนก็สู้กันสนุกมากเลยนะ ฉียู่ฉีเหนียวแน่นแล้วก็เฉียบขาดนะครับเอาชนะไป2-1 เกมนะ19 21 21-10 และ 21-18 ไอ้เกมสุดท้ายเนี่ย ลุ้นกันสนุกนะครับ นะ ฉียู่ฉีนำก่อน 17-10 ทำท่าว่าวิวจะแพ้ยับนะครับแต่เขาไล่มานะครับไล่มาเกือบทันนะแต่ฉีก็เฉียบขาดนะครับ <laughs> เอาชนะไปจนได้นะครับเกมสุดท้าย 21-18 นะสูสีจริงๆนะ ฉียู่ฉีได้แชมป์โลกในปีนี้นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ